ทำตู้เก็บเครื่องไม้เครื่องมือ
สวัสดีครับผมเพชรพูนทองครับ มาดูเสี่ยตินเตรียมพร้อม
มีคนก็บอกว่าโอ้ยเสียดายโรบาอ้อย
เช็ค เปลี่ยนถ่ายน้ำมัน
เสียดายทำไมครับก็เรา
อันนี้ของ 140นะเนี่ย
6 6 6 7 8 9 10 เออนั่นแหละ
อ๋อเหมือนกัน
เสียดาย
ว่าจะไม่ให้เลยเต็มเลย
ได้เลยเห็นไหม
เสียดายโรบาอ้อย
ตัวเดียวกันเลย
มาซื้อวะ
ถ้าของ 140บ้านเรามันจะมีอยู่ 3ตัว
ซื้ออะไรทำตู้ไปอ่ะ
มาซื้อเอาวะ
คองอ่ะ
เสียดาย
คันนี้มาแค่ตัวเดียว
นี่เอามาเก็บเปลี่ยนถ่ายใหม่หมดเลยนะครับนี่ น้ำมันไฮดรอลิกมันเครื่องตัวเดินเอลสปริง เปลี่ยนหมดเลยครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวถ่ายน้ำมันเครื่องถ่าย น้ำมันไฮดรอลิก
พอดีเลยอ่ะขายให้ผมด้วยนะ
บายบายครับผม
นี่ช่างเราครับช่างประจำบริษัทโทรหนึ่ง
เอายัง เอาไปไหนนี่
อ๋อมาดูรถใหม่เขา
มาดูรถใหม่
ครับ
อ๋อสนใจใช่ไหมครับ
สนใจสนใจ
1,100,000ครับ
ครับผม ยังไม่มีตังค์
อ๋อยังไม่มีตังค์
เกี่ยวข้าวเสร็จก่อน
เล่นรถใหม่ใช่ไหม
ใช่
เล่นรถใหม่ป่ะโอ้ยคันนี้ดีมากเลยนะเนี่ยสุดยอดเลยคันนี้ระบบประหยัดน้ำมันมากเลยนะ ประหยัดน้ำมันแล้วเป็นรุ่นใหม่ด้วยเอาไปใช้งานแบบลืมเลย เติมแต่น้ำมันนี่ทำงานอย่างเดียวเลยนะคันนี้ ครับแล้วก็อัดจระบีด้วยบอกคนขับอัดจระบีด้วยนะ
คน
อย่าลืม
ส่วนมากคนขับเขาจะเอาไว้ให้มันกินเองไว้ข้างนอก
อย่าลืม ครับใช้ดีมากคันนี้ดูช่วงล่างนี่นี่ผมแถมนี่ไปด้วยเลยนี่เกียร์ยางนี่อันนี้ไว้เดินบนถนนคอนกรีตถนนลาดยางเขาไม่ด่าเนี่ยแบบนี้นะพี่ครับเก่านอกแท้ครับเพิ่งลงเรือมาจากญี่ปุ่นนะ
ไม่ค่อยอัด กลิ่นญี่ปุ่นยัง
มัดจำเลยไหมเดี๋ยวเขียนหนังสือสัญญาเลย
ครับยัง <laughs> ใจเย็นๆ
อันนี้เสี่ยเพชรก็คุยโยกกันเล่นนะครับเสี่ยเพชร
ไม่เขาจะเอาจริงๆ
ใช่ไหม
ใช่
เสี่ยเพชรแกอยู่พับพาชัยพี่ชื่ออะไรนะ
เพชร
ช่องอะไรนะ
เพชรพูนทองครับ
ช่องอะไร
เพชรพูนทอง
ช่อง YouTube อ่ะ
ครับ
อ๋อเพชรพูนทอง
ครับผม
อ๋อแกมีช่อง YouTube ด้วยเพชรพูนทองนะครับ ลองเข้าไปดูที่เกทำคลิปอะไรให้ดู เกี่ยวกับแมคโครหรือว่าเกี่ยวกับสัตว์ หรือว่าเกี่ยวกับอะไร
ก่อสร้างหรือเปล่า
จะทำเหมือนชายบ้านนาเด้อ ชายบ้านนาแต่มาถ่ายแต่แมคโครรถดำไม่เอาเด้อแบบนี้ไม่เอานะ
ก็เคยถ่ายนาแล้วไม่มีคนดู
เอาวันนี้ผมจะพามาดู ตัวนี้จะเป็นกองนะครับ อันนี้เป็นกองของ140นะครับ140บ้านเรานะ กองโซล่ามาดูว่ามันเหมือนกันไหมนี่ครับ ตัวนี้คือตัวนี้นะครับเนี่ย ตัวเดียวกันเป๊ะเลยนี่ครับใส่ได้ ตัวนี้จะเป็นกองดักน้ำนะครับเนี่ย
เป๊ะเลยครับเป๊ะ
ครับ ก็คือตัวนี้มาจากญี่ปุ่นมีแค่ตัวเดียวตัวนี้เลย มีแค่ตัวเดียวโดดๆนี่แหละเนี่ย แต่ถ้าของบ้านเรานะ140บ้านเรา มันจะมีอยู่3อย่างนะครับมีอยู่3ตัวนี่140บ้านเรา จะมีตัวนี้ด้วยอันนี้ก็คือกองโซล่านะ แล้วก็ มีตัวนี้อีก นี่ นี่ นี่คือ140บ้านเราครับ มีอยู่3แล้วก็ตัวนี้ด้วย ตัวนี้ เนี่ย ของ140บ้านเราจะมีอยู่3ตัวแต่ตัวนี้มาจากญี่ปุ่นมีแค่ตัวเดียวครับตัวนี้นะครับนี่ เพราะฉะนั้นผมก็จะเอาตัวนี้แหละเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้มันเป็นกองดักน้ำนะ แล้วก็ มีความรู้อีก นิดนึงนะครับ ก็อยากจะบอกนะครับ ความรู้ อันนี้ความรู้เลยนะ คือ ตัวนี้นะ ถ้ามันหลวมอ่ะ ถ้าพวกโอลิงมันเสียเนาะอากาศมันเข้าได้ตัวนี้อากาศเข้าได้ มันจะไปโชว์อยู่หน้าจอนะครับ มันจะขึ้นว่า20131มันขึ้นเตือนอยู่หน้าจอเลยนะ20131ก็คือ ตัวนี้นะครับ ลมมันสามารถเข้าไปในตัวนี้ได้นะครับก็คือบางทีพวกโอลิงพวกนี้มันหมดสภาพมันกรอบมันแข็งลมเข้าได้ปุ๊บ มันทำให้ระบบ การจ่ายน้ำมันโซล่าไปนู่นมันเพี้ยนแล้วเห็นไหมมันมีเซ็นเซอร์จับเนี่ย มีเซ็นเซอร์จับกับมีสายไฟมันก็ไปโชว์อยู่หน้าจอ นี่บอกเป็นความรู้เลยนะครับซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่รู้หรอก
เป็นความรู้ใหม่นะครับนี่
เป็นความรู้ใหม่เพราะว่าอันนี้ผมก็ถาม เสี่ยโจ้เขาบอกมา เสี่ยโจ้เขาก็รู้จักช่างโกเบเนาะเขาก็ถามแล้วก็บอกให้ผมมาขันตัวนี้แหละ ผมก็เลยมาขันเปิดน้ำมันออกแล้วผมก็ขันเข้าไปแน่นปึ๊บผมก็ลองไปทำงานดู หายจริงๆครับ
เดี๋ยวไออันเนี้ยตัวทำอะไรอ่ะ
ไหน ตัวนี้นะ ไอตัวนี้นะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเปิดปิดน้ำมันนะครับ เปิดปิดน้ำมันเนี่ย ครับ
ใช่ใช่ใช่น่าจะใช่
ครับแค่นี้แหละอันนี้ก็เปิด เนี่ย ครับ คือเวลาเราเปลี่ยนกองใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่น่า
เวลาเราเปลี่ยนกองเราก็ปิดตัวนี้ก่อนนี่
ใช่
น้ำมันมันได้ไม่ไหลพุ่งขึ้นมานี่ พอเราเปลี่ยนกองเสร็จปุ๊บเราเปิดตัวนี้ปั๊บแล้วเราค่อยแยกนี่ตัวแยกอยู่นี่ครับ นะ ประมาณนี้นะครับ เครื่อง อ๋อมีความมีจะบอกอันนี้ด้วย อุ้ย ช่างมาจากไหนวะเนี่ย ดู ช่างมาจากไหนนี่ โอ้ไม่ได้เรื่องเลยนะแบบนี้ เลอะเทอะหมดเลยดีนะผมถอยมาเนี่ยไม่งั้นหมดเปื้อนปูนผมหมดเลยดิ โอ้ตายแล้ว ตาย
ช่าง service ช่าง service
นี่ช่าง service นี่
ดูน็อตก็รู้
ดูน็อตนี่
<laughs>
เอา อันนี้ใช่ไหมนี่
ใช่ นั่นแหละมันมีสั้นมียาวมา
เฮ้ยทำไมมันขาดดิ อันนี้มันขาดดิ
นั่นรอยขาดมาสดๆเลยนั่นนะ
ฮะ
อืม
ขาดน่าจะขาดมาใหม่ๆนี่แหละ
โอ้อันนี้ไม่ใช่ เราไม่ขาดไหมเมื่อกี้
ใช่ ใช่
มีขาดตัวหนึ่ง
ใช่ไหม
งาน
<laughs>
ว่าแล้วมีขาตัวหนึ่ง
ไหนอ่ะอ๋อนี่
อืม
ขาด
ไอ้ที่ว่าทำไมมันแน่นอย่างนั้นแหละ
ไม่มันแน่นนะเออ
มันเป็นสนิม
สัตว์อีกรอบหนึ่งเรียบร้อย
เออ
มันเป็นสนิม
นั่นไง
ตัวนี้นะ มันมีความรู้นะ
อืม
เซโจ้ก็บอกมาว่า ถ้ารถมาจากญี่ปุ่นพวกนี้น่ะ ท้องอ่างอ่ะ มันจะเล็กกว่า140บ้านเรา
อืม
เขาบอกว่าน้ำมันเครื่องใช้แค่ประมาณ 13-14 ลิตรเอง ตัวนี้นะ โดยปกติ140บ้านเราใช้น้ำมันเครื่อง18ลิตร ถัง18ลิตรนี่เติมหมดเลยนะ140บ้านเราอ่ะแต่ตอนนี้เขาบอกว่าเติมแค่ประมาณ 13-14 ลิตรเขาบอกมาอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ อันนี้คือหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว
เต็มไหมเนี่ย ของเรา อันนี้มีถังเปล่าตัวออกมา
ไม่เต็ม ถังเปล่า
ใช่ไหม
ครับ
โอ้
เกือบเต็มแล้วมั้ง
เต็มนี้ล่ะ
อืม
ไม่ใช่หรอมั้ง ผมว่าน่าจะ18ลิตรเลยนี่ แต่อันนี้คือผมก็ยังแต่เซโจ้เขาบอกมานะ แต่ผมว่า เนี่ยอุ่นถึงข้างบนเลยเนี่ย
อืม
ตัวนี้น่าจะเต็มนะไม่ใช่13หรอก น่าจะ18ลิตรเลย อะไร เว้นวันนี้ เข้าใจไหม
หนึ่ง อ๋อเออ
YV อ่ะมันจะเป็น125 SR ซึ่งต่างกันแค่ตัวนี้ตัวเวทตัวน้ำหนักหลัง
1125 ร้อย อืม
ถ้า135มันก็
อ่าเดี๋ยวเอาต่อเอา
เนี่ย
ปั๊บ
สงสัยอะไรครับ
ไม่ก็ สงสัยไอ้ YV กับ YT เนี่ยนะ
YY
เออ YY
YV ถ้าเป็น YV มันจะเป็น125 SR
อืม
ถ้าเป็น YY มันจะเป็น135 SR
อืม
ครับ นี่แหละมันต่างกันตรงนี้ครับ ถ้าขึ้นชื่อว่า YV มันจะเป็น125 SR ครับ ประมาณนั้นแหละ ตัวนั้นมันเป็น YY 01ใช่ไหมที่จานชูขับอ่ะ แต่มันตัวนั้นน่ะมันเป็น01มันจะมี01 02 03แล้วก็ถึงน่าจะถึง04นะ
บายบาย
มันเทียบเท่ากับ Mark Six เทียบเท่ากับ Mark Six โกบีอ่ะแต่ตัวนี้ 05 เริ่มจาก05มันเทียบเท่ากับ140บ้านเรา เทียบเท่ากับรุ่น8ที่จานชูอ่ะเทียบเท่ารุ่น6ครับมันเลยดูหุ่นมันต่างกันเห็นไหมครับนั่นแหละไปเทียบกับคันนั้นไม่ได้คันนั้นปีมันเก่ากว่านั่นแหละ เห็นไหม เห็นกองไหมเหรอครับเห็นกองไหม
มาดูน้ำมันไฮดรอลิกเขาครับ
เจเพชรเจก็
ใส่อยู่เลยเด้
ร่ำรวยร่ำรวยนะครับกิจการรุ่งเรืองนะครับ
ยังไม่คุณเลย แค่มือเปล่า
ทำมั่นคงเหมือนกันแกทำมาก่อนแล้ว รุ่งเรืองครับขอให้มันมาหวังว่า
เนี่ย
เจก็คงจะได้
ใส่อยู่ไหมหรือ
ใช้ได้อยู่
คันนี้ไปใช้งานหรือไม่ก็ อยากได้เต่านอกสวยๆสักคันก็เดี๋ยวจะได้พาแกไปเอานะครับ
มันต้อง
เจอกันใหม่แล้วกันครับสวัสดีครับ
ครับคลิปนี้ก็ขอจบกับ
11 นาทีพอดีเป๊ะ
ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ กับ คันใหม่ของเสี่ยติน ครับสวัสดีครับ